ดมยาสลบตอนทำศัลยกรรมแล้วเสียชีวิต
ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เธอเสียชีวิตขณะที่ไปดูดไขมันครับคุณผู้ชมฮะ
หลายคนได้เห็นข่าวนี้กันแล้วก็อาจจะกังวลนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากๆ เพราะถ้ามีวิสัญญีแพทย์ดูแลระหว่างการผ่าตัดการดมยาก็จะปลอดภัยมากๆค่ะ โรงพยาบาล KMB ของเราเองก็มีวิสัญญีแพทย์ประจำที่จะคอยดูแลคนไข้ที่ต้องการดูดไขมันแบบดมยา ตั้งแต่การ consult ปรึกษาคุณหมอ ตรวจร่างกาย ดูดไขมันดมยาสลบวิสัญญีแพทย์1ต่อ1ไปจนถึงหลังดูดไขมันและกระบวนการติดตามผล
จริงๆ การดมยาเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยมากๆ ในมือของวิสัญญีแพทย์นะคะ เราจะมีการซักประวัติอย่างละเอียดก่อนนะคะ ดูประวัติต่างๆ ดูความดันโลหิต ดูสัญญาณชีพ มีการตรวจร่างกาย รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ยาที่ใช้ด้วย ก็ยังอยู่ใน setting ที่เป็นโรงพยาบาลเนี่ยก็ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็เชื่อใจในทีมได้เลยดูแลเองตลอดทั้งเคสเลยค่ะ1ต่อ1ค่ะ
จะดูดไขมันทั้งทีต้องเลือกสถานพยาบาลดีๆ เลือกโรงพยาบาล KMB คุณหมอลูกหนูนะคะ